สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวชม ประเทศ Nepal นะฮะ โดยที่เราจะบินไปยัง ยอดเขา everest นะครับ ก็ ผมก็จะพาบินด้วยเครื่องบินเล็กก่อนเนี่ยนะฮะ ก็ ประเทศ Nepal เนี่ยนะฮะ ก็มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตย Nepal นะฮะ เอ่อก็เป็นประเทศอยู่ทางเหนือเหนือนะฮะ ไม่มีทางออกสู่ทะเลในเอเชียใต้นะฮะก็พื้นที่โดยรวมของเขานี่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ประชากรเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนี่ก็ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามของประเทศไทยนะฮะ ก็ประเทศ Nepal เนี่ยพื้นที่นี่นะฮะนับว่าใหญ่เป็นอันดับ เก้าสิบสาม ของโลก แต่ประชากรเนี่ยมากที่สุดอันดับ สี่สิบเอ็ด ของโลกนะฮะ ก็ที่ตั้งเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเทือกเขา himalaya นะฮะ เทือกเขา himalaya แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นเหนือเหนือไปนี่นะครับ ก็จะติด ประเทศจีนนะฮะ ส่วนทิศใต้กับทิศตะวันออกตะวันตกนี่นะข้างล่างก็เป็นอินเดีย ข้างบนเป็นจีน ข้างล่างเป็นอินเดียนะฮะ ก็ ประเทศ Nepal เนี่ยแยกจากประเทศภูฏานเนี่ยด้วยรัฐสิกขิมนะของอินเดียนะครับ แล้วก็มีเมืองกาฐมาณฑุ นะเป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับ ก็ทางเหนือเหนือของ Nepal นะฮะที่ใกล้ๆประเทศจีนเนี่ยนะฮะก็มีภูเขาเนี่ยนะครับ เอ่อ สูงที่สุดในโลกเลยนะฮะก็คือยอดเขา everest ที่เรากำลังจะบินขึ้นไปเนี่ยนะฮะเราก็จะบินขึ้นไปที่อยู่บนๆนั่นนะฮะจริงๆถ้าเกิดเป็นของจริงเนี่ยเขาก็ต้องไปลงที่สนามบิน Lukla นะฮะแล้วก็ไต่ขึ้นไป ก็บางคนก็ไต่สำเร็จบางคนก็ ไต่ไม่สำเร็จนะฮะก็เราก็จะไปดูว่า everest เนี่ยฮะเอ่อ ก็เป็นยอดเขานะฮะที่อยู่ในโลโก้ของบริษัทหลายๆบริษัทนะฮะก็เวลาเราไปดูหนังเราก็จะเห็นยอดเขา everest อยู่เป็นเป็นประจำนะฮะอยู่ในโลโก้ของเขา นะก็เพราะเป็นยอดเขาที่ สูงที่สุดในโลกนะฮะอยู่เหนือระดับน้ำทะเลนะตั้งอยู่ในหุบเขาย่อยมหาลังกูหิมันนะฮะ ในเทือกเขา himalaya นะครับ จุดสูงสุดของยอดเขา everest เนี่ยตั้งอยู่บนพรมแดนจีน Nepal นะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย everest เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของ Nepal แล้วก็ทิเบตนะคนก็หลั่งไหลเข้ามาปีนเขามาพิชิต everest กันนะนี่ผมก็บินย้อนแสงให้เห็นภาพที่เป็นแฉกๆนะเอออย่างภาพนี้เนี่ยทุกคนคงน่าจะจำได้ เออก็เป็นเขาขาวๆดำๆเนี่ยครับเป็นยอดเขาแหลมๆนะแล้วก็เอออยู่ในโลโก้ต่างๆมากมายเลยนะครับ แต่ว่าการปีนยอดเขา everest เนี่ยนะฮะเออ คนบางทีปีนไม่สำเร็จก็มักจะมาเสียชีวิตกันมาตายกันบน ยอดเขา everest นะอย่างเช่นในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก่อนโควิดเนี่ย เอ่อมาปีนเขา everest ตายไปสามร้อยคนนะฮะแล้วก็ เอ่อร่างผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้แบกลงไปแล้วก็ก็ทิ้งไว้บนภูเขาเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ใครจะแบกลงไปนะครับ โอเคที่ผมก็จะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆแล้วนะข้อมูลทั้งหมดมาจากวิกิพีเดียนะฮะผมก็อ่านให้ฟังแล้วก็สรุปให้ฟังนิดหน่อยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็จะบินไปเรื่อยๆก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ร่องระหว่างหุบเขานะฮะซึ่ง คนเขาก็จะค่อยๆปีนค่อยๆเดินขึ้นมานะเขาก็ไม่ได้มาเครื่องมานั่งเครื่องบินมาแปะอยู่บนยอดเขาเลยนะเขาจะนั่งเครื่องบินไปที่ฐานก่อนแล้วก็จะมีคนนำทางไต่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะบินวนไปวนมาเพื่อดูวิวนะฮะดูวิวนะฮะก็ บนยอดเขา everest เนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าเมฆมากหรือพายุมานะฮะพายุมาบางทีเรามีแผนการปีนเขาเนี่ย เเราก็ต้องยกเลิกไปก่อนนะหรือมีแผนขึ้นเครื่องบินขึ้นมาบนยอดเขานี่ก็ยกเลิกไปก่อนอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะฮะ บินบินอยู่เนี่ย เมฆลงจัดหรือหมอกลงจัดเนี่ยนะฮะมองอะไรไม่เห็นเลยอันนี้ผมต้องใช้เรดาร์นะ ต้องใช้เรดาร์ดูว่าตอนนี้เราบินถึงไหนแล้วนะมองไม่เห็นนะฮะมองไม่เห็นนะซึ่งเอ่อเมื่อกี้เนี่ยตอนบินขึ้นมาผมใช้สภาพอากาศแบบเรียลไทม์นะไม่ได้ใช้สภาพอากาศจริงที่ว่าเออให้มันลบก้อนเมฆทิ้งมาให้หมดเลยนั้นเราเราไม่ได้ทำนะเราใช้อากาศแบบเรียลไทม์เลยเพราะฉะนั้นเออเขาใช้ดาวเทียมส่องมาว่าตอนนี้มันมีเมฆที่ไหนแล้วเขาก็โชว์เมฆให้เราดูด้วย นะฮะ เพราะฉะนั้นบางทีเราบินบินไปเราก็จะเห็นเมฆนิดหน่อยนะครับตามสภาพอากาศจริงนะตอนนี้นะฮะ โอเคผมก็จะบินต่ำลงมาให้มันอยู่ใต้เมฆหน่อยหนึ่งแล้วกันนะจะได้เห็นบรรยากาศภูมิประเทศนะฮะ เอ่อถ้าเกิดบนที่สูงสูงก็จะเป็นเอ่อสีขาวหมดเลยก็คือหิมะปกคลุมเวลานักปีนเขาเขาปีนเขาก็ต้องเอ่อใส่แว่นด้วยนะไม่ใส่แว่นกันแดดด้วยนะไม่งั้นเอ่อ มันก็จะเรียกว่ามองไม่เห็น นะฮะมองไม่เห็นนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปบินหาสนามบินกันละ นะฮะบินไปหาสนามบิน นะสนามบินที่นี่เนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเป็นชื่อเต็มๆนะฮะก็คือสนามบิน เทนซิงฮิลลารีนะฮะเทนซิงฮิลลารีแต่ว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันในสนามบิน Lukla ฮะจะอยู่ทางมุมบนซ้ายที่เห็นคำว่า L U K L A เนี่ยห่างไป สี่จุดสอง nautical mile สนามบิน Lukla เนี่ยนะครับก็เป็นสนามบินที่ <laughs> ไปดูคลิปเนี่ยเขาบอกอันตรายที่สุดในโลกนะบินลงยากที่สุดในโลกนะผมก็จะไปลองบินลงดูนะฮะ เอ่ออยู่อีก สามจุดหกห้า นี่นะครับเอ่อเราก็ยังไม่รู้ว่าสนามบินนี้มันอยู่ทิศทางไหนเพราะอันนี้เป็นการบินมาครั้งแรกของผมนะฮะก็มาทำคลิปให้แฟนๆดูกันเลยนะจะเห็นว่าพอเราบินลงต่ำมานะฮะ หิมะมันก็จะเริ่มหายไปนิดหน่อยก็จะมีหิมะเป็นปกคลุมเป็นบางส่วนนะแต่ว่าอากาศก็หนาวเย็นแล้วก็เบาบางปกติ โอเคทีนี้เราเปิดแผนที่สนามบินขึ้นมานะฮะ ก็จะเห็นว่าสนามบินเนี่ยมันตะแคงอยู่นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปบินอ้อมนิดหน่อย ไปบินวกแล้วก็เลี้ยวหักศอกกลับมานะไม่งั้นเครื่องมันลงไม่ได้นะครับก็ สนามบินนี้เนี่ยฮะเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นท่าอากาศยาน ที่อันตรายที่สุดในโลกเป็นเวลามากกว่า ยี่สิบ ปีนะของจริงก็บินได้แค่เครื่องบินเล็กลงนะเครื่องบินใหญ่ๆบินลงไม่ได้นะฮะก็ สาเหตุที่สนามบินนี้เป็นที่นิยมเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปีนเขาเนี่ยไปยังค่ายเบสของยอดเขา everest ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมีเครื่องบินนะบินวันละเที่ยวหนึ่งนะไปกลับจากตรีภูวันนะในกาฐมาณฑุนะเวลากลางวันนะถ้าเกิดอากาศดีนะก็บินได้แต่ถ้าเกิดอากาศไม่ดีก็บินไม่ได้นะก็ยกเลิกดื้อๆเลยนะยกเลิกดื้อๆเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถึงแม้เที่ยวบินจะสั้นเนี่ยเห็นไหมครับที่ผมบินเหนือมาให้ดูทีหนึ่งว่าฮะมัน รันเวย์นี่สั้นกระจุจูเลยนะครับ เพราะว่าที่ Lukla เนี่ยฮะ บางทีเนี่ยฮะที่กาฐมาณฑุเนี่ยสว่างแดดจัดเนี่ยพอมาถึง Lukla นี่ ฝนตกนะฮะลมแรงนะเมฆทึบมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยบางทีก็ delay เป็นประจำหรือว่ายกเลิกไปเลยนะฮะ ก็เรียกว่า ลงยากมากๆแล้วก็ใช้งานยากมากๆนะฮะเราก็ต้อง <laughs> ไปบินมาบินวนมารอบหนึ่งก่อนเพราะว่า เอ่อเราลงไม่ได้นะเมื่อกี้บินมาแล้วเนี่ยลงต่ำไม่พอลงไม่สำเร็จนะเราจะไปยูเทิร์นไปยูเทิร์นเครื่องบินกลับมานะฮะไปยูเทิร์นเครื่องบินกลับมานะครับไอ้ท่าอากาศยานเนี่ยฮะตั้งขึ้นสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับภายใต้การควบคุมของเอ็ดมันด์ฮิลลารีนะฮะ ตอนแรกตั้งใจจะสร้างท่าอากาศยานบนพื้นที่ที่เป็นที่นาเรียบๆแต่ว่าชาวนาท้องถิ่นเนี่ยไม่ยอมขายที่นาให้เลยต้องเอ่อ สร้างสนามบินตรงที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะจนบนภูเขาเนี่ยฮะ เอ่อโดยเขาซื้อที่จากชาวเชอร์ปา ท้องถิ่นนะด้วยมูลค่า สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะแล้วก็ จ้างชาวเชอร์ปาท้องถิ่นเนี่ยนะครับมาช่วยก่อสร้างนะฮะเครื่องบินสนามบินอันนี้ด้วยนะครับ ก็ เขากันว่าเนี่ย พื้นเนี่ยฮะเขาพอใจนะว่าดินมันแข็งนะก็เลยซื้อเหล้าเนี่ยไปเลี้ยงชาวเชอร์ปาแล้วก็ขอให้พวกเขาเนี่ยเต้นกระทืบบนรันเวย์นะ <laughs> ก็คือ manual นะฮะใช้ดินกระทืบกระทืบให้ดินมันแข็งนะครับเพื่อทำให้ดินตรงนั้นเรียบแล้วก็ใช้งานเป็นรันเวย์ได้นี่ข้อมูลประวัติของเขานะครับผมอ่านให้ฟังนะฮะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยมานะฮะอีกโอ้ยสี่สิบปีนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นในปี สองพันหนึ่ง นะสองพันหนึ่ง ก็เลยปูด้วยยางมะตอยนะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ปัจจุบันนี้เนี่ยฮะ ก็ในปี สองพันแปด เนี่ยก็เปลี่ยนชื่ออากาศยานเนี่ยนะ เอ่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ชาวเชอร์ปานะฮะ อ่าแล้วก็เซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารีนะผู้ที่พิชิตเอ่อ ยอดเขา everest เป็นคนแรกนะฮะก็เปลี่ยนชื่อเป็น เอ่อ ท่าอากาศยานเทนซิงฮิลลารีนะฮะก็ใช้เป็นชื่อนี้แต่ว่าคนเนี่ยฮะเขาใช้ชื่อคำว่าสนามบิน Lukla มาจนติดปากแล้วนะฮะเวลาไปดูคลิปใน YouTube ที่คนมาบินลงกันเขาก็บอก Lukla Lukla L U K L A นะสนามบิน Lukla เพราะพูดจนปิดติดปากแล้วอะนะฮะอันนี้เมื่อกี้ผมลงไม่ได้นะผมก็เลยมาอ้อมภูเขามาวกกลับใหม่ มาวกกลับมามายูเทิร์นนะฮะเกือบเครื่องเกือบทำเครื่องตกไปแล้วนะฮะ โชคดีตั้งหลักมาได้การบินบนภูเขานี่นะฮะ ลมมันแรงมากเลยเพราะลมมันตี นะฮะลมมันตีบางทีบินบินอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนบินบน ท้องฟ้าปกติ นะฮะนี่ตอนนี้ Lukla อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะผมมาผมมาอ้อมอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ลงไม่สำเร็จนะฮะ บนภูเขานี่นะฮะเวลาเรามาใช้โปรแกรม Flight Simulator เนี่ยฮะเราจะใช้เครื่องร่อนนะ glider นะไม่มีเครื่องยนต์นะฮะมาบินบนภูเขาแล้วก็หาทิศทางลมที่มันพัดขึ้นนะเพราะว่าเวลาลมมันมาตีถูกภูเขาเนี่ยมันชนภูเขามันไม่รู้จะไปไหนพัดลงไว้แล้วเพราะเป็นพื้นนะฮะมันก็เลยพัดขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เครื่องร่อนเนี่ยเราต้องการจะบินขึ้นสูงเราก็ไปอยู่ขอบขอบภูเขามันก็จะพัดแล้วให้เราขึ้นสูงนะเพราะว่าไอ้เครื่องร่อนเนี่ย glider มันไม่มีเครื่องยนต์ นะฮะก็ใช้ลมธรรมชาติเนี่ยฮะร่อนไปเรื่อยร่อนไปเรื่อยนะก็เพลินดีเหมือนกัน นะโอเคนี่ผมมาตีวงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่สนามบิน Lukla อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ห่างไป สองจุดสอง ไมล์นะฮะก็เกือบถึงแล้วแต่ว่าเราพุ่งเข้าไปตรงๆไม่ได้นะเพราะสนามบินมันขวางอยู่เราต้องตรงไปก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับมานะฮะ ในสนามบินนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุเนี่ยเครื่องบินตกเลยว่าโอ้โหไปเปิดดูวิกิพีเดียเนี่ยยาวเหยียดเลยอ่านไม่หมดนะฮะ เอ่อมีเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดสาม Royal Nepal Airlines นะฮะ Nepal Airlines หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เครื่องตกนะฮะหนึ่งเก้าเก้าสอง Royal Nepal ก็เครื่องตกอีก อ่าสองพันสี่ก็ Yeti Airlines นะสีดาแอร์นะโกรขาแอร์ไลน์นะ Yeti Airlines โอ้โหตกเป็นยาวเหยียดนะฮะ ล่าสุดเนี่ยสองพันสิบเก้า Summit Air นะฮะอ่า เครื่องบินก็ตกอีกชนเข้ากับคอปเตอร์นะฮะอ๋อก็ก็เรียกว่าชนกันประจำนะฮะกัปตันแล้วรองกัปตันก็เสียชีวิตด้วยนะอันนี้ผมจะลงแล้วนะฮะ ก็โอ้โหสนามบินรันเวย์สั้นมากเอาเจอลมตี อ่าพยายามกดหน่อยนะฮะเพราะว่ารันเวย์หมดแล้วนะเอากระแทกมากๆเลย อ่าอันนี้ก็ ก็อ่าก็เด้งอีกทีนึงนะฮะอันนี้ก็ถือว่าลงพื้น ลงมาบนพื้นได้นะแต่ว่าถือว่า อ่าลงอย่างเงี้ย ก็คือเครื่องตกแหละนะฮะลงอย่างเงี้ยคือเครื่องตกนะ โอเค ไม่เป็นไรเราก็ เป็นบทเรียนแล้วนะฮะว่าสนามบินมันอยู่อย่างนี้โอเคอันนี้ผมมาบินด้วยการบินไทยนะด้วย Airbus เอ สามสองศูนย์นะนี่เนื่องจากว่ามันเป็นเกมนะฮะเป็น Microsoft Flight Simulator เอาไว้หัดขับเครื่องบินนะฮะเอาไว้ฝึกบินนะพูดง่ายๆไม่ได้เป็นของจริงเพราะฉะนั้นเราก็จะ ท้าทายหน่อยด้วยการเอาเครื่องลำใหญ่มาลงนะสนามบินอยู่ซ้ายมือแล้วนะตอนนี้ Lukla ที่เห็นอยู่ล่างๆลิบๆนะฮะแต่ว่าเรามีประสบการณ์ใหม่แล้วเรา เอ่อถ้าเกิดไป หักศอกใกล้ๆเนี่ยมันลงไม่ทันเนี่ยเรามาอ้อมภูเขาเลย มาอ้อมภูเขาสักสามลูกนะฮะก็เป็นการชมวิว ไปในตัวด้วยนะฮะเป็นการชมวิวยอดเขาแถวๆเทือกเขานะฮะ เอ่อบริเวณนี้เป็นเทือกเขา himalaya นะฮะ แล้วก็มียอดเขา everest อยู่นะฮะก็แปด แปดในสิบลูกนะฮะก็สูงสูงมากๆเลย นะฮะ ฮะ ในเทือกเขา himalaya เนี่ยนะมีภูเขาแปด แปดในสิบนะฮะของยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกนะมันสูงมากๆนะมียอดเขาที่สูงในที่สุดในโลกจะแปดแห่งด้วยกัน ฮะก็ถือว่าเยอะมากๆเลย ฮะ อันนี้เราก็จะตีวงเลี้ยวซ้ายแล้วนะอันนี้บินด้วยเครื่อง Airbus นะฮะ เครื่องบินโดยสารนะแต่ว่าขอย้ำนะฮะอันนี้มันมันเหมือนจริงก็จริงแต่มันไม่ใช่ของจริงนะฮะ มันเป็นเกมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถบินอย่างนี้ได้ ของจริงอ่ะมันให้แค่เครื่องบินเล็กลงเท่านั้นนะครับ นี่ผมก็มาโชว์ลาย livery นะการบินไทยที่สวยงามมากๆนะอันนี้ผมก็ กะเอานะฮะว่าสนามบินมันน่าจะอยู่ทางซ้ายมือแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะฮะ อันนี้ เราจะหักเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดที่สูงมากๆเนี่ยมันจะเป็นหนาวมากจะเป็นหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีนะฮะแต่ว่าพอลงไปหน่อยมันก็จะบางแห่งเนี่ยถ้าเกิดมันอุณหภูมิมันลดต่ำลงหน่อยมันก็มันที่บางทีมันก็มีละลายออกไปบ้าง ก็ทำให้เห็นหิน ที่พื้นนะฮะก็สีมันจะออกดำๆนะฮะถ้าเกิดเห็นหิมะล้วนๆมันก็จะขาวจั๊วะเลยนะครับโอเคนี่ผมเห็นสนามบินอยู่ทางซ้ายมือแล้วนะที่เห็นเอ่อที่เขาปักหมุดเอาไว้นะฮะห่างไปอีก เจ็ดจุดเก้า ไมล์นี่เรามาอ้อมไกลเลยนะเพื่อที่จะตั้งหลักตั้งลำ นะฮะ เมื่อกี้เราตั้งลำใกล้เกินไปทำให้ลง landing ไม่สำเร็จนะอันนี้เป็นครั้งที่สองของผมนะครับ อันนี้ครั้งที่สองนะอีกหกไมล์นะฮะ แต่ว่านี่ก็ยังสูงอยู่แต่ว่ามันมีภูเขาบังไว้พอเลยภูเขาลูกนี้เนี่ยผมจะต้องเอ่อเรียกว่ากดลงไปต่ำมากๆเลยนะฮะไม่งั้น ลงไปที่รันเวย์ไม่ทัน มิน่าเขาถึงบอกว่ามันยากนะแล้วก็ ชาวยูทูบเบอร์นะก็ชอบมาทำคลิปโชว์การลงที่สนามบินนี้นะผมเองก็เช่นเดียวกันนะเวลาเราดูคลิปเยอะๆนะเห็นเขาบอกยากๆเนี่ยเราก็มาลองดูบ้าง นะฮะนี่ผมกางล้อกับเปิด flap อะไรเรียบร้อยแล้วนะอีกสี่ไมล์ นี่ผมพยายามบินให้ใกล้ ยอดเขาเลยนะเราจะดิ่งลงไปเลยนะฮะดิ่งลงไปเลยเห็นสนามบินมันเส้นเล็กๆจิ๋วๆนั่นนะฮะอีกสามไมล์เนี่ยนะฮะ อันนี้ในโปรแกรม Flight Simulator นี่เวลาเป็นแบบ Real Time นะเวลาจริงกับความเร็วจริงก็ประมาณนี้นะฮะ สมมุติเราบินจากกรุงเทพไปฮ่องกงนะก็ใช้เวลาเหมือนของจริงเลยนะฮะไม่ได้เป็นการย่นย่อระยะเวลาแต่อย่างใดนะ ให้นักบินจริงเนี่ยเขามาบินเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมากๆเหมือนมากๆนะให้ความรู้สึกปุ่มเปิ่มอะไรเหมือนอยู่ที่เดียวกับของจริงเลยเนี่ยเพราะมันทำมาจากของจริงนะฮะเอาไว้นักบินเขาหัดบินกัน อันนี้ผมต้องดิ่งสุดๆเลยนะครับ ดิ่งสุดๆเลย นะเห็นสนามบินมันขีดอยู่ขีดนิดเดียวนะฮะจิ๋วเดียวสนามบินเนี่ยมีความยาวแค่สามร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเอง นะฮะซึ่งปกติเนี่ยเออเราบินด้วยเครื่องขนาดนี้เราบินเนี่ยรันเวย์ยาวสามกิโลนะ สามพัน เมตรนะวันเมื่อวานไปบินลงที่สนามบินไคตัก สนามบินความยาวสามกิโลอันนี้สามร้อยเมตร อันนี้จะ land แล้วนะฮะน่าจะโอเคนะครับ เอาไปชนรั้ว โอ้ตีลังกาหัวทิ่มเลย <laughs> เอาใหม่ โปรแกรมนี้นี่เวลาเราทำพลาดเนี่ยก็ต้องไปเริ่มใหม่นะฮะจริงๆผมไปบินใหม่มาอีก ยี่สิบ นาทีนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมเอ่อ ตัดเฉพาะช่วง landing มาให้ดูเลยแล้วกันนะฮะดูซิว่าสำเร็จหรือเปล่านะเพราะว่าไม่งั้นจะดูยาวมากเลย นะครับ งั้นนี่จำภูเขาลูกนี้ได้ไหมฮะที่เราต้องมาอ้อม นะฮะแล้วก็ต้องผ่านภูเขาลูกนี้ไปแล้วก็ค่อยเอ่อเรียกว่าค่อยเลี้ยวนะฮะ อันนี้เมื่อกี้เอ่อเรา เรียกว่าต่ำไปนิดนึงนะหัวหัวทิ่มเลยนะไปชนรั้วที่เรามองไม่เห็น นะฮะ อันนี้ก็สนามบินอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะ ผมก็จะพยายามบินเฉียดนะไอ้ภูเขาลูกนี้มันก็บังเราไว้นะสนามบินเป็นขีดด้านหน้าอยู่ตรงกลางหน้าจอเห็นไหมฮะจิ๋วเดียวนะ นะฮะ อันนี้เรามีประสบการณ์มาแล้วสองรอบมาดูรอบนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เราต่ำไปนิดเดียวนะชนรั้วไปเกี่ยวรั้วหน่อยเดียวนะหัวทิ่มเลย นะฮะ อันนี้เราก็พยายามเดี๋ยวผมจะทำให้สูงหน่อยนึงแล้วกันนะฮะ ทำให้สูงหน่อยนึง โอเคแล้วนะฮะเกือบถึงแล้วนะครับ ต้องกดกดหน่อยนึงแต่ว่าอย่ากดต่ำเกินไป รู้สึกจะเร็วไปหน่อยนึง เอาแลนแล้วนะครับ โอ้ยเด้ง โอ้เด้งนะฮะ เด้งสองรอบรอบสามชนสันเลยนะฮะชนบ้าน ก็ถือว่าอย่างนี้ไม่สำเร็จนะฮะ มาลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะคราวนี้ก็มาบินด้วยสายการบินยูไนเต็ดนะฮะ ยูไนเต็ดนี่เป็นเครื่องบินที่ เราขึ้นประจำนะสายการบินนี้เวลาไปอเมริกาเนี่ยเราจะชอบ เอ่อนั่งสายการบินยูไนเต็ดเพราะว่าเขาชอบไปร่วมกับเอ่อ เอ เอ็น เอ นะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยมันไม่แพง นะราคาไม่แพงแล้วเราก็นั่งจากกรุงเทพไปญี่ปุ่นด้วย เอ เอ็น เอ นะฮะได้กินอาหารญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จากญี่ปุ่นไป ชิคาโกเนี่ยฮะก็ก็ได้กินอาหารญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็พอบินภายในนะฮะจากชิคาโกไปออร์แลนโดนะค่อยเป็นสายการบินยูไนเต็ด นะฮะก็เวลาจองก็จองกับยูไนเต็ดที่จะราคาไม่แพง เขาก็ไป co กับ เอ่อ เอ เอ็น เอ นะโอเคจะ land แล้วนะครับ เบี้ยวหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ดีขึ้นนะฮะ แต่ก็ยังเด้งอยู่ดีนะมันควบคุมความเร็วไม่ได้นะฮะนี่สามรอบก็ยังไม่สำเร็จเลยนะฮะชนอีกนะฮะแต่ว่าก็ถึงพื้นได้โอเคมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะอีกรอบหนึ่งอ่ารอบนี้ถ้าเกิดไม่ผ่านก็เลิกแล้วนะฮะ เอ่อคงอาจจะต้องไปฝึกซ้อมอีกสัก สองสาม เดือน <laughs> เพราะว่ารู้สึกมันยากจริงๆสมคำล่ำลือนะฮะยากที่สุดในโลกนะฮะ ขนาดเราแบบว่าไปฝึกการ land ในในที่ท้าทายมาหลายแห่งแล้วนะฮะเป็นสิบสิบแห่งนะฮะ วันๆก็ขับเครื่องบินทั้งวันนะฮะตอนว่างๆไม่มีอะไรทำก็ขับบินชมวิวนะฮะแล้วก็เจอวิวที่ไหนสวยๆก็มาทำคลิปให้ชมกัน นะก็ยัง land ไม่สำเร็จเลย นะฮะโอเคนี่ผมเปลี่ยนทิศทางนิดนึงนะฮะ เขาจะ land ด้วยเครื่องอีกลำหนึ่งนะเป็น Airbus เหมือนกัน นะอันนี้มาแบบแหวกแนวนิดนึงดูซิว่าจะสำเร็จหรือเปล่า โอเคกดลงมาต่ำแล้วนะครับ โอเคนะฮะพออาจ ไม่สำเร็จแน่นอนเลยเงี้ย ลงมาเบี้ยวขนาดนี้ ไม่ work เออก็ยังถึงพื้นนะยังถึงพื้น โอ้โหแต่อย่างนี้ของจริงคงระเบิดไปแล้วนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรฮะก็สรุปไม่สำเร็จนะฮะก็เดี๋ยวผมทำสำเร็จแล้วมาทำคลิปใหม่ให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ใครอยากดูคลิปอะไรอยากให้ผมพาบินเป็นตรงไหนเนี่ยก็เขียนคอมเมนต์ลงไว้ข้างใต้นะฮะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ
เมื่อดูท้องฟ้าอยู่ในวันนี้ จิตใจล่องลอยไปตามกระแส